จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปรสิตคุงตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองกลายเป็นมนุษย์ไปซะแล้ว เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหน แล้วอะไรจะทำให้ปรสิตคุงเป็นแบบนี้กันนะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรูปวาดจากทางบ้านนะ วันนี้มีแต่รูปเจ๋งๆทั้งนั้นเลยมาดูรูปแรกกันเลยดีกว่า เริ่มในรูปแรกเลยคือรูปคุณลุงกับ FC หรือนี่จะเป็นคุณลุงตอนหนุ่มๆนะเนี่ย และเจ้าหัวกะโหลกเวอร์ชันหล่อเท่ หัวกะโหลกมันขยี้ใจขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยปรสิตคุงนักกล้าม โอ้มีไฟลุกด้วย เมื่อหัวยุ่งกับไวโอเลตอดอยากขั้นสุด ต้องกินน้ำฝนกันเลยทีเดียวเชียว เมื่อหูยุ่งไปเจอตัวเองในอีกจักรวาลหนึ่งที่ไม่ใช่ไซบอร์กแต่ใส่ชุดเกราะทั้งตัวไททันปรสิตคุงร่างใหม่โอ้โหปีกอย่างเท
โอ้อ่ยากเป็นบ้างอ่ะ
ตอนนี้พระเอกกับนางเอกสุดอบอุ่นไม่ใช่เฟ้ย
ไม่ใช่เฟย เมื่อพลังของไซบอร์กสาวหายไป และเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลัง แย่แล้วสิอย่าบอกนะว่า The Ruler นะหรือนี่จะเป็นศัตรูคนใหม่นะเนี่ย เมื่อหัวยุ่งและ FC ต้องขึ้นแสดงบนเวที แต่หัวยุ่งดูไม่มั่นใจแบบสุดๆไปเลย เอาละหมดรูป fan art แล้ว ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่า
เย้ ลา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 
โอ้ยขยะเยอะจริงๆเลย
เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ เฮ้เรียบร้อย
ช่างมีน้ำใจจริงๆเลยนะ
เรื่องเล็กน้อยนะครับแค่นี้ภารกิจคงช่วยได้อยู่แล้ว
เพื่อเป็นการตอบแทนลุงมีอะไรจะให้ด้วยล่ะนี่ลุงให้นะหนู
เอ๊ะอะไรล่ะครับเนี่ย
นี่คือยาเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายถ้าหนูดื่มมันหนูจะกลายเป็นมนุษย์ละ
ภารกิจไม่อยากเป็นละมุดนะ
มนุษย์เฟ้ยถือเป็นค่าตอบแทนที่มาช่วยคุณลุงเก็บขยะแล้วกันนะหนูจะใช้ไม่ใช้ก็ได้
งั้นภารกิจจะรับไว้แล้วกันนะครับ
แต่ว่ายานี้นั้นมีผลแค่1 วันเท่านั้นนะทำดีต่อไปนะเจ้าหมาน้อยสี่ขา
ไม่ใช่หมา ของอะไรเนี่ยแปลกชะมัดเลยแล้วก็ลงไปเอามาจากไหนครับเนี่ย อ้าวหายไปแล้ว คงจะเดินกลับไปแล้วละมั้งเนี่ยเอาเถอะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ โอ้ยยังกับนิทานเลยให้ทำความดีแล้วได้ของตอบแทนเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรากินอันนี้เราก็จะกลายเป็นคนสินะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอ้ยจะกินทำไมล่ะเนี่ยตอนสลัดร่างมันจะหัวยงเดินสองขาลำบากจะตายจะเป็นคนทำไมให้ลำบากอะเดินสี่ขาสบายกว่าตั้งเยอะ เอ๊ะโทรศัพท์ตกนี่นะ เฮ้คุณครับ คุณทำโทรศัพท์ตกนะครับ
อ่ะขอบคุณมากนะคะ
ว้าว
ถ้าไม่ได้คุณเก็บเอาไว้ป่านนี้มือถือคงหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้บุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่ลืมเลยค่ะ คุณก้องสีขา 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 ก้องสีขา ก้องสีขา ก้องสีขา
ย ยาที่ทำให้เป็นคนใช่หรือเปล่า ลองดูก็ไม่เสียหายเลยหรอกนะ ทีนี้ก็แปลงร่างเป็นคนได้เลย ไหวเรื่องเพ้อเจ้อทั้งเพ เราไปช่วยคุณลุงเก็บขยะมาคุณลุงก็คงจะเอาน้ำดื่มมาให้เราดื่มเฉยๆนั่นแหละนะไหวแต่งเรื่องซะเป็นตุเป็นตาเลยนะคุณลุงเก็บขยะนั่นโอ้ยแต่รู้สึกง่วงจังเลยนะสงสัยจะเพลียไปหน่อยอะวันนี้ขอสักงีบละกัน
ปรสิตคุงอยู่หรือเปล่าเราซื้อนูเทลล่ามาฝากนายด้วยนะ ใครมาอยู่ในบ้านวะเนี่ย ลุงไม่ใครมานอนอยู่บนโซฟาก็ไม่รู้
ฮะ โอ้ นั่นใครฟะเนี่ย
แต่ทำไมผมรู้สึกคุ้นๆเด็กคนนี้แปลกๆแฮะคุณลุง
เฮ้นั่นน่ะสินะ
เสียงแบบนี้ชัดเลย นั่นนายใช่ไหมปรสิตคุง
นายจะตกใจทำไมเนี่ยฮะเจ้าหัวยุงทำยังกับเห็นคนแปลกหน้าอย่างนั้นแหละ
ปรสิตคุงจริงๆด้วย
พวกนายทำหน้าแปลกๆกันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลองดูที่มือเธอสิปรสิตคุง
แหมมืออย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย1 2 3 4 5 5 นิ้ว นี่มันเป็นคุณกลายเป็นคนจริงๆแล้วเหรอเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้ายาน่ะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นั่นปรสิตคุงจริงเหรอเนี่ย
แต่ก็ยังแน่ใจไม่ได้แฮะ ปรสิตคุง
ฮะ
ดูนี่สิเราซื้ออะไรมาฝากด้วยล่ะ
นูเทลล่า
โอเคโตจริงแท้แน่นอน ทีนี้บอกมาได้หรือยังปรสิตคุงว่าทำอีท่าไหนถึงเป็นสภาพนี้
อาโก น่าจะเป็นเพราะเจ้ายานี่นะเขาบอกว่าถ้ากินแล้วจะกลายร่างเป็นละมุดนะ
มนุษย์หรือเปล่า แล้วนายก็กินของจากคนแปลกหน้าเนี่ยนะ
อันดับแรกเลยเราคงต้องพาปรสิตคุงไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ ดูสิล่อนจ้อนเลย เหมาะมากเลยล่ะปรสิตคุง
ค่อยดูโอเคหน่อยนะ
แปลกแค่ทำไมต้องใส่เสื้อด้วยล่ะเนี่ย
แต่เหมือนยังขาดอะไรอยู่นะ ใส่อันนี้ด้วยนะ ว้าว นี่แหละน่ารักสุดไปเลย
สนุกอยู่คนเดียวเลยนะ พาลูกชายมาซื้อเสื้อเหรอคะ น่ารักจังเลยนะคะเนี่ย อ่ะ เข้าใจผิดแล้วล่ะครับเจ้านี่น่ะเป็น ยังไงดีล่ะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆให้แกล้งสองคนนี้หน่อยดีกว่า พ่อครับ
พ่อ จะมาเป็นพ่อนะตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
แต่จะว่าไปพวกเราก็เหมือนอยู่นะเนี่ย
นี่ก็เล่นไปกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอแม่ครอบครัวนี้น่ารักจังเลยนะคะ
แม่คุณพ่อเนี่ยขี้อายแบบนี้ตลอดเลยนะ
เอาที่แกสบายใจเลยปรสิตคุง ให้ตายสิปรสิตคุงนายก็เคยสลับร่างเป็นเราแล้วแท้ๆเลยนะทำไมยังเดินสองขาไม่คล่องอีกล่ะเนี่ย
ช่วยไม่ได้นี่นะก็เดินสี่ขาในหลังนี่มันตลกนะ
แม่พ่อแม่ลูกคู่นั้นน่ารักจังเลยนะมาเดินเล่นกันที่สวนด้วยล่ะเธอ
นั่นน่ะสินะ
บอกแล้วว่าทั้งสองคนนั้นเหมือนพ่อกับแม่ไม่มีผิดเลย
จะใช่ที่ไหนกันเล่าไม่เหมือนสักนิดเดียวนะ
เขินอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เขินไฟ
แต่หน้านายแดงแป๊ดเลยนะ
เรามาคุยปัญหาของไอ้เจ้าปรสิตคุงดีกว่านะทำไมนายถึงตัดสินใจดื่มยานั้นเข้าไปโดยที่นายไม่คิดหน้าคิดหลังล่ะปรสิตคุง
ก็ เรื่องมันมีอยู่ว่ามันกำลังเดินกลับบ้านแล้วก็ไปเก็บมือถือของผู้หญิงคนหนึ่งเข้าก็เลยจะเอาไปคืนน่ะ
อย่าบอกนะว่าตอนนายเอาไปคืนนั้นก็
ใช่ น่ารักสุดๆไปเลย
นายก็เลยอยากเป็นคนไม่เข้าประทับใจสินะ
ใช่แล้วและตอนนี้เขาคนนั้นก็ ยืนอยู่ตรงนั้นเลย มาได้ยังไงวะเนี่ย
น่าน่ะเหรอคนที่นายตกหลุมรักน่ะเธอคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
ถ้าชอบก็บอกเขาไปตรงๆดีกว่านะ
บอกเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก ถ้าเราชอบใครเราก็บอกเขาไปตรงๆเลย ถ้าเป็นปรสิตคุงแล้วก็ไม่มีสาวคนไหนปฏิเสธแน่ๆ
นั่นน่ะสินะเนี่ยนายก็บังเอิญเจอเธอทั้งทีแล้วถ้าไม่บอกตอนนี้โอกาสหน้าก็ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่นะ
ถ้าทั้งสองคนพูดอย่างนั้นแล้วก็
มั่นใจหน่อยสิปรสิตคุง
สู้เขานะปรสิตคุง
สวัสดีครับ น่ารักเกินไปแล้ว
พยายามเข้านะปรสิตคุง
อย่ายอมแพ้เด็ดขาดเลยนะ
ผม ชอบคุณมากเลยนะครับ
เจ้านั่นพูดออกไปแล้ว
ตายแล้วน่ารักจังเลย เหมือนจะได้ผลนะเนี่ย
แน่นอนล่ะเจ้านั่นร่างมนุษย์หล่อสักขนาดนี้
แบบนี้ไปได้สวยนะแน่
ผม คุ้มข้างไก่และคุ้มข้างคุณค่ะ
คนโลกจริง
เดี๋ยวกลับมาก่อน ไม่ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนกันเนี่ย
ทีแรกก็มาสวยอยู่หรอกถ้านายไม่บอกว่าข้างใครและคุ้มข้างแล้วก็นะ
ก็ไม่เห็นผิดตรงไหนเลยนี่นา
ผิดเต็มๆเลยเฟย
อุตส่าห์เป็นคนทั้งทีนั้นแหวตั้งแต่แรกเลยล่ะเนี่ย